หนูถามเขาว่าทำไมไม่มาช่วยดูน้อง คือเขาก็บอกว่าก็ง่วงก็เหนื่อยก็อยู่ไม่ได้ หนูก็พูดว่างั้นเราหย่ากันไหมเขาก็บอกว่าหนูอะทำลายชีวิตเด็กคนคนหนึ่งที่ทำให้บ้านแตกแยก หนูก็เลยบอกเขาว่าเธอทำตัวเป็นพ่อที่ดีแล้วหรือยัง เขาก็ถามกลับหนูว่าแล้วพ่อที่ดีต้องเป็นยังไง พูดตรงๆคือหนูโกรธมาก
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ไหนดูซิมีอันนี้มีอะไรมาคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวคะ
เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตัวหนูเอง ก็คือหนูอะเป็นเพื่อนกับเขามาตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัย
ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้คบกันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เพิ่งจะมาคบกันตอนที่เรียนจบมาสักพักหนึ่ง แล้วก็คบกันแต่งงาน แต่ว่าในงานแต่งอะค่ะ ก็คือเขาก็ออกตัวตั้งแต่ต้นแล้วว่า เอ่อ ที่บ้านเขาอะไม่ได้มีเงิน แล้วเขาก็เรียนต่ออยู่
ค่ะ ค่ะ
จนวันหนึ่งหนูตั้งครรภ์ หนูตั้งครรภ์แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแพ้ท้องค่อนข้างหนักค่ะ
อืม
อืม
แพ้ท้องจนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาล เพราะว่ามีภาวะช็อกเกิดขึ้น แต่ว่าตัวเขาอะกลับไม่เคยมาหาเราเลย
อ๋อ
แม้กระทั่งในที่โรงพยาบาล หรือว่าไม่เคยโทรถามด้วยว่าเป็นยังไงบ้างออกจากโรงพยาบาลแล้วหรือยัง
อืม
พอถามเขาว่า เออ ทำไมไม่มา เขาตอบกลับมาแค่ว่า ก็ง่วง ก็เหนื่อย ก็เลยมาไม่ไหว
อืม
ปกติเขาเป็นคนแบบนั้นไหมคะ หรือว่าหรือว่าเมื่อก่อนนี้ก็ดูแลกันดี
ไม่เป็นค่ะ
แล้วเพิ่งเพิ่งจะมาเป็น
เมื่อก่อนดูแลกันดี เพิ่งมาเป็นตอนที่เริ่มตั้งครรภ์
อืมค่ะ
ค่ะพอตั้งครรภ์ก็เริ่มมีปัญหาเรื่อยๆ
ซึ่งตอนนั้นก็คือความตั้งใจของเราทั้งสองคนที่จะมีลูกหรือเปล่า
ตอนแรกอะเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่อยากจะมีลูกค่ะ ตัวหนูเองก็ตั้งใจ แล้วก็เห็นว่าพ่อแม่ก็แก่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็อยากมีหลาน แต่ว่าพอตั้งครรภ์แล้วเนี่ย เขากลับบอกว่าก็คงไม่อยากมี
อ้าว
อืม
แล้วจะรีบมีทำไม หนูก็เลยแบบตกใจนิดนึง แต่ก็ณจุดนั้นก็มองว่าก็ต้องโฟกัสที่ลูกตัวเองแล้ว
อืม
หนูก็เป็นคนดูให้ แต่ว่าตัวหนูก็ต้องทำงานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ออกไปทำงานนอกบ้าน กลางวันก็คือฝากน้องไว้ที่คุณตาคุณยาย แล้วก็หนูก็กลับมาเลี้ยงต่อตอนกลางคืน
อืม
วนลูปแบบนี้ทุกวันค่ะ ส่วนตัวเขาก็ค่อยๆหายไป
ยังต้องอยู่กันคนละบ้านเหรอคะ?
เขาไปอยู่หอพักค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเรียนต่ออยู่
อ๋อ เรียนต่ออยู่
ใช่ค่ะ
อืม ๆ
จนกระทั่งหนูถามเขาว่า เออ ทำไมไม่มาช่วยดูน้อง แต่ก็คือไม่ได้พูดแบบโมโหหรืออะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ก็แค่แบบอยากให้น้องมีความผูกพันกับพ่อบ้าง
ซึ่งจริงคำนี้ไม่เห็นต้องขอเลยเนาะ
แต่คือตอนนั้นน่ะสัมผัสได้ว่าเหมือนเขาไม่มี ก็เลยเริ่มถามหาว่าทำไมประโยคนึงที่พูดแล้วจำเลยคือเขาก็บอกว่าเสียงเด็กร้องโวยวายอ่ะเขานอนไม่หลับเขาอยู่ไม่ได้เขาเหนื่อย
อืม ค่ะ อืม
คือเอาจริงๆหนูก็คิดว่าคนที่ควรจะต้องเหนื่อยคือตัวหนูนะ เพราะว่าหนูต้องไปทำงานทุกวัน
ค่ะ
ไม่มีวันหยุดเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาก็คือหนูเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด เป็นคนหาค่าใช้จ่ายทุกอย่าง จนกระทั่งวันนั้นแหละค่ะที่เขาพูดว่าเสียงเด็กร้องเขาไม่ไหว
อืม
หนูก็พูดว่างั้นเราหย่ากันไหม
อืม
อืม ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมหย่าค่ะ เขาก็บอกว่าหนูอะทำลายความสัมพันธ์ ทำลายครอบครัว ทำลายชีวิตเด็กคนคนหนึ่งที่ทำให้บ้านแตกแยก
อืม
หนูก็เลยบอกเขาว่างั้นเธอก็ต้องมองย้อนนะ ว่าสิ่งที่เธอทำมา เธอทำตัวเป็นพ่อที่ดีแล้วหรือยัง
ค่ะ
อืม เขาก็ถามกลับหนูว่าแล้วพ่อที่ดีต้องเป็นยังไง หนูก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องตอบว่ายังไง หนูก็เลยบอกว่างั้นให้อารมณ์ดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
อืม อืม
แล้วเขาก็ไม่มาคุยกับหนูอีกเลย แต่ว่าเขาเอาญาติพี่น้องเขาอะ
ค่ะ
มาต่อว่าหนูมาค่อนข้างรุนแรงนิดนึงอะค่ะ แบบมีคำหยาบบ้างมีอะไรบ้าง
เขาเขาต่อว่าว่าอะไร เราทำผิดอะไร
เขาบอกว่าหนูอะทำลายชีวิตลูกหลานเขา แล้วก็ทำลายชีวิตลูกของหนูด้วย
โอ้โฮ มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเนี่ย
อ๋อ หนูก็ไม่รู้ <chuckles>
แล้วเขารู้ไหมคะว่าลูกชายบ้านเขาทำอะไรบ้าง
หนูเล่าให้เขาฟัง เขาก็บอกว่าหนูอะก็ต้องอดทน
ค่ะ
แล้วก็ต้องพยายามหน่อย
อืม
เพราะว่าลูกหลานเขาเหนื่อยอยู่ หมายถึงตัวตัวลูกชายเขาอะเหนื่อยอยู่ ก็ต้องเห็นใจเขาบ้าง ไม่ใช่ทำอะไรก็เห็นแก่ตัวเอง
อ้าว แล้วหนูไม่เหนื่อยเหรอ ใช่เปล่า
ใช่หนู หนูตอบคำนี้เลยค่ะ
เออ
หนูตอบคำนี้พร้อมทั้งน้ำตาเลย แล้วบอกว่า เราคิดว่าหนูไม่เหนื่อยเหรอ
อืม
แต่เขาก็เหมือนไม่ได้เห็นใจ เขาสนใจแต่ครอบครัวของเขา อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังไงล่ะคะ วันนั้นหนูขอหย่า แล้วเขาหย่าไหมคะ?
ไม่หย่าค่ะ ไม่หย่า แล้วก็พอเขาไม่หย่า หนูก็เลยต้องดึงเพื่อนที่เป็นทนายเข้ามา
อืม
เพื่อให้เพื่อนน่ะเป็นคนเจรจาให้ เพราะว่า ณ จุดเนี้ย หนูคิดว่าการที่ตัวหนูหรือตัวเขามาคุยเองอะ มัน มันเหมือนมันมีอารมณ์ทั้งคู่
อืม
เราไม่ควรมาคุยกันเองละ หนูคิดว่าหนูควรต้องเอาตัวกลางมา แต่ว่ากลายเป็นว่าหนูคิดผิด
ค่ะ
การที่เอาเพื่อนมาเป็นทนายเนี่ย คือเพื่อนหนูไม่ได้ผิดนะ จนถึงทุกวันนี้หนูไม่เคยมองว่าเพื่อนหนูผิด แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเขามองว่าหนูอะเล่นแง่ทางกฎหมายกับเขา
ตั้งแง่ทางกฎหมาย หมายความว่ายังไงอะคะ?
ก็หมายถึงว่า ก็หนูก็ระบุเอาไว้ว่า คือหนูอะไม่อยากให้ลูกอะรู้สึกว่าพ่อไม่เลี้ยงเขา หนูก็เลยตั้งกำหนดมาว่า เนี่ยเขาควรต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเท่าไหร่จากที่เขาไม่เคยจ่ายเลยแล้วหนูก็กำหนดเอาไว้ว่าเขาสามารถมาหาลูกได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แต่หนูมีแต่แต่เขาจะต้องแจ้งหนูก่อนเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่แม่เขามาแล้วเผอิญว่าหนูไม่อยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แม่เขาก็เหมือนโมโหใส่หนูหนูก็เลยบอกว่าก็ในเมื่อคุณไม่บอกก่อนว่าคุณจะมาหนูก็มองว่าหนูไม่ได้ผิด
อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือวันนั้นหนูไปทำงาน
อืม
แล้วแค่เอาน้องไปด้วยเฉยๆ
ค่ะ ๆ
ค่ะหนูก็เลยบอกว่าที่หนูต้องตั้งกำหนดเอาไว้ว่าให้แจ้งล่วงหน้าสองวันเพราะเหตุผลนี้เขาก็บอกว่าหนูว่าไม่มีเหตุผลว่าหนูกีดกันไม่ให้เจอลูกหนูก็บอกว่าไม่ได้กีดกันนะก็ในเมื่อในความเป็นจริงแล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเธอถ้าเธอคิดว่าเรากีดกันอะเธอไปฟ้องศาลก็ยังได้เลยเรื่องค่าเลี้ยงดูซึ่งก็ไม่ได้เรียกเยอะตอนแรกเรียกไปหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทต่อเดือนต่อเดือนเขาขอต่อเหลือเจ็ดพัน
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาคุยกับทนายนะคะแล้วก็ต่อเจ็ดพันเสร็จเขาต่อเหลือห้าพันซึ่งหนูก็บอกว่าเธอจ่ายเท่าไหร่มาก็จ่ายเหอะจะสองร้อยสามร้อยอะไรก็จ่ายมาแต่แค่แบบให้รู้สึกว่า
ยังเลี้ยงลูก
ดูว่าต้องมีความรับผิดชอบบ้าง
เธอยังไม่ทิ้งเขานะ
อืม
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรซึ่งหนูบอกว่าขอเป็นของหนู
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าหนูมองว่าเขาไม่ได้สนใจไม่ได้รักหนูก็เลยบอกว่าหนูขอสิทธิ์
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วทีนี้พอให้สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูเห็นว่าเขาว่าดูเหมือนไม่ค่อยเข้าใจอะไรหนูก็เลยกำหนดไปว่าขอเปลี่ยนนามสกุลด้วย
อืม ให้มันเป็นนามสกุลแม่
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือทนายก็บอกว่าหนูไม่จำเป็นต้องระบุเพราะว่าถ้าสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูจะเปลี่ยนนามสกุลยังไงก็ได้
ค่ะ ๆ
ค่ะ
อืมแต่หนูก็คิดว่าหนูให้เกียรติเขาด้วยการว่าเราบอกเขาว่าขอเปลี่ยนนะ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นประเด็นอีกว่าเขาก็บอกว่าเหมือนไม่อยากให้ไม่อยากให้น้องรู้จักพ่อหนูก็บอกว่าอืมถ้าไม่อยากให้รู้จักพ่อในความเป็นจริงแล้วอะหนูมีสิทธิ์ที่จะบอกลูกเลยก็ได้ว่าโอ้พ่อหนูเลวร้ายมากเลยนะลูก
อืม
แต่หนูก็ไม่เคยพูดกับลูกเลยสักคำจนถึงทุกวันนี้หนูก็ไม่เคยพูดกับลูกเลยว่าพ่อเขาเป็นยังไง
ค่ะ ๆ
ทุกวันนี้เขาก็มีถามค่ะว่าแล้วป๊าป๊าเขาอยู่ไหนหนูตอบว่าป๊าป๊าหนูทำงานอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเขาไม่มาหาเลยเหรอคะ ไม่มาเจอเลยเหรอ?
ไม่เลยค่ะเขาไม่มาตั้งแต่น้องอายุสี่เดือน
ค่ะ
จนตอนนี้น้องสามขวบค่ะ
ซึ่งในการที่เราตั้งเงื่อนไขไว้ว่า ถ้าหย่าแล้วต้องเป็นแบบนั้น แบบนั้น แบบนี้ ในที่สุดแล้วเขายอมทำตามนั้นทุกข้อไหมคะ?
ไม่ค่ะไม่แล้วเขาก็เลยเงียบไปก็ตอนปีที่ผ่านมาอยู่มาวันหนึ่งมีเอกสารหมายศาลมา
อืม
ฟ้องหย่าหนูก็งงว่า
ฟ้องหย่าหนู
ใช่ค่ะหนูโดนฟ้องหย่า
เขาเอาเหตุผลอะไรมาฟ้องหย่า
เหตุผลในการฟ้องหย่ามีค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของการแยกกันอยู่เกินหนึ่งปี สามารถฟ้องหย่าได้ค่ะ
อืม
ก็คือเขาเอาข้อนั้นมาฟ้องหย่า แต่ว่าเขาก็บวกข้ออื่นเข้าไปบอกว่าหนูหมิ่นประมาทเขาอย่างร้ายแรง
คืออะไรคะ
แล้วเขาก็เอาแชทตรงที่บอกว่าหนูหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงขึ้นไปสู่ศาล ซึ่งหนูก็ถามทนายว่าอย่างนี้มันเรียกหมิ่นประมาทหรอ
ประโยคนั้นคืออะไรอะคะ
เธอขี้เกียจมากเลยอะ บอกว่าถ้าเธอไม่ช่วยเราอะ ก็อย่าพูดอย่าบ่นได้ไหม มันเหมือนมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
อืม
ประโยคพวกนี้แหละค่ะ
ค่ะ ๆ เป็นการหมิ่นประมาทเขา
เป็นการหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ค่ะ
อา แล้วไงต่อ?
ซึ่งก็สุดท้ายแล้วก็ตอนนั้นก็ไปขึ้นห้องไกล่เกลี่ยค่ะ ไม่ได้ถึงกับขั้นขึ้นศาล
ค่ะ ๆ
หนูก็ให้ทนายเนี่ยร่างฟ้องแย้ง แล้วก็ฟ้องกลับอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาฟ้องหนูมา หนูก็ฟ้องแย้งกลับว่าหนูต้องการอะไรบ้าง
อืม
ก็คือหนึ่ง
ค่ะ
สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร สอง อ่า ค่าเลี้ยงดู
อืม
สาม สิทธิ์ในการเปลี่ยนนามสกุลตามที่บอกเขาไปตั้งแต่ต้น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ตีกลับมาว่า อ่า คือหนูอ่ะจะเอาสิทธิ์เยอะแยะมากมาย สิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิทธิ์ที่แบบต้องให้เขาขอเข้าพบ เพราะฉะนั้นเขาขอลดลงเหลือ ห้าพัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็ไม่อะไร แต่ประโยคถัดมา เขาบอกว่าถ้าจะขอเปลี่ยนนามสกุลด้วย ขอลดเหลือ สองพันห้าร้อย
ก็ตีเป็นราคาหมดเลย
เขาคิดว่าการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งในฐานะลูกใช้งบประมาณขนาดไหนเหรอ?
เขาก็บอกว่า เด็กคนนึงอ่ะ มันจะใช้อะไรสักเท่าไหร่ อย่าเอาลูกออกมาหากินสิ
อืม
หนูฟังแล้วหนูแบบตอนนั้นหนูพูดตรงๆ คือหนูโกรธมาก คืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นแผลสด
ค่ะ
แผลสดแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่แรง เพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่าการที่หนูรักแล้วก็ดูแลเด็กคนนึงและอยากให้เขารู้สึกว่าพ่อยังรักเขาอยู่
อืม ค่ะ อืม
มันผิดมากด้วยหรอ
กลายเป็นการตีความว่าเราเอาเด็กมาหากินเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เออ แล้วไงคะ หลังจากนั้นที่ฟ้องไปฟ้องมาฟ้องแย้งฟ้องไปฟ้องกลับ
ก็คือได้หย่า ก็คือศาลกำหนดให้หย่า
อา
แล้วก็ศาลก็ถามหนูว่าหนูอยากได้ค่าเลี้ยงดูเท่าไหร่
ค่ะ
หนูตอบท่านผู้พิพากษาไปว่าหนูไม่ต้องการเลยสักบาท
อืม
แต่ที่ต้องการเพราะว่าเพื่อเป็นการสิ่งที่ยืนยันเอาไว้คุยกับลูกว่าพ่อรักหนูนะ แค่นั้นเลย
อืม ที่สุดแล้ว
ศาลท่านบังคับให้จ่าย ห้าพัน ก็คือตามที่เขาบอก
ค่ะ ค่ะ
ตอนต้น แต่ว่าศาลบอกว่าจะลดเหลือ สองพันห้าร้อย ไม่ได้ แต่ตอนแรกเขาก็ขอขอลด ก็เลยโดนศาลท่านโมโหใส่
อืม
<chuckles>
ค่ะ
นะ แล้วหลังจากนั้นจบไหมคะ ปัญหาต่าง ๆ นานามากมาย
คือมันก็จะเป็นเอกสารศาลมา แล้วก็ต้องไปที่อำเภอเพื่อที่จะไปเซ็นหย่าด้วยกัน
ค่ะๆ อืม
เขาก็ไม่มา
อ้าว
อ้าว
แต่ว่าคือหนูอะถามทนายแล้วว่าเขาไม่มาได้ไหม ทนายบอกว่าได้ เพราะว่ามันมีเอกสารคำสั่งศาลมาใช่
อ๋อ พอศาลสั่งแล้ว อืมค่ะ
หนูก็เลยบอกว่า
แต่เขาเป็นคนขอฟ้องหย่าเราเองนะ
ใช่ หนูก็เลยงงมากว่าสรุปนี่ต้องการหย่าหรือไม่ต้องการหย่า
เออ ค่ะ ๆ
ค่ะแล้วสุดท้ายหนูก็เลยไปหย่าเอง
ค่ะ
พร้อมเปลี่ยนนามสกุลลูกเปลี่ยนทุกอย่างกลับมาเป็น
อืม ค่ะ
เป็นของหนูค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นแค่ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ อยู่ๆก็มีโทรศัพท์จากเพื่อนเก่า
ค่ะ
บอกว่าเรามีข่าวจะมาบอก
อืม
มันทำผู้หญิงท้อง
อืม
หนูก็บอกว่า ฮะ หมายถึงเพิ่งท้องเหรอ ไม่ หมายถึงคลอดแล้ว
อืม
หนูก็เลยบอกว่า
อืม
เดี๋ยวนะ เราเพิ่งได้จดทะเบียนหย่าไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ
ค่ะ ๆ
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า ก็นั่นแหละเป็นประเด็นว่าคบซ้อน
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนก็เล่าให้ฟังอีกว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เขาไม่ได้รับการเลี้ยงดูเลย
อืม
อืม ก็คือผู้ชายทิ้งเลย พอรู้ว่าท้องก็คือทิ้ง
ค่ะ
ทิ้งแล้วก็ไปหาคนใหม่อีกคนหนึ่ง
ใน ในทั้งหมดทั้งปวงค่ะ ฟังดูเหมือนว่ามันเป็นด้วยเรื่องของตัวบทกฎหมายอะนะคะ พี่อ้อยถามในแง่ของการเป็นภรรยาคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สภาวะจิตใจของหนูในตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง?
คือถ้าไม่มีลูก ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ หนูก็อาจจะเสียใจ แต่ด้วยความที่หนูรู้สึกว่า ตอนเนี้ย สถานการณ์ตอนเนี้ย หนูเกิด หนูต้องเลี้ยงเด็กคนนี้ให้ได้มีคุณภาพที่ดีที่สุด
ค่ะ
ในเรื่องของความเสียใจของหนู เก็บไปเถอะ
อืม
หนูมองแค่นั้น แต่ถามว่าถึงขั้นร้องไห้ไหม ก็มีร้องค่ะ แต่ว่าหนูก็ร้องแค่วันเดียว แล้วก็คิดว่าไม่ได้ หนูต้องเลี้ยงเขา
ค่ะ
แล้วไหนจะมีพ่อแม่ที่แก่แล้วไม่สบายอีก หนูต้องอยู่กับเขา
อืม
หนูจะให้พ่อแม่ไม่สบายใจไม่ได้
น่ารักที่สุด หนูก็ดูแลคนที่รักเราให้เต็มที่ที่สุดนะคะ วันนี้ตั้งใจมานั่งในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว ตั้งใจอยากถามอะไรคะ?
พอเขาไปหาเหมือนกับคนที่สาม ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็เอา คือเขาก็ไปขุดรูป Facebook ของหนูกับ Facebook ของที่เป็นแบบหนูถ่ายรูปกับลูกหนูอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ
แล้วเขาก็เอาไปโพธนาว่าหนูอะไปฟ้องหย่าพี่ผู้ชายคนนี้
ค่ะ
แล้วก็เรียกสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรแบบเยอะมาก
อืม
แล้วแบบทำให้พี่ แล้วแถมยังโดนกีดกันไม่ให้เจอลูกอีก พี่ผู้ชายคนนี้เขาน่าสงสารมาก หนูก็ไม่รู้ว่าเขาอะโดนผู้ชายหลอก
อืม
หรือว่าเขาแค่พูดเพื่อที่จะเอาดีเข้าตัว
ค่ะ
แต่หนูก็มองว่า คือว่าหนูอะ หนูไม่สนนะ แต่เขาไม่ควรเอารูปของเด็กที่แบบยังไม่รู้ ยังไม่รู้ความออกมา
อืม ๆ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่แบบหนูโกรธมาก หนูโกรธมากจนหนูติดต่อเขาไปหลังจากที่หนูไม่คุยกับเขาเลย
ค่ะ
หนูก็แค่บอกว่า รบกวนช่วยให้แฟนใหม่เธอหยุดพฤติกรรมด้วยนะ เพราะเราไม่ชอบ อืม เขาตอบกลับหนูมาว่า เขาขออยู่แบบสงบไม่ได้เหรอ ทำไมต้องมาหาเรื่องเขาด้วย
กลายเป็นเราผิดอีกแล้ว
กลับมาที่เราผิดอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าผู้หญิงคนใหม่อะ เดี๋ยวก็ social แขวะหนู เดี๋ยวก็แขวะ เดี๋ยว แขวะบ่อยมากค่ะ แขวะบ่อยมาก
อืม
แล้วก็คือเอาจริง ๆ เรื่องที่เขาพูดอะ หนูไปรับรู้มาจาก อ่า อดีตเพื่อนร่วมงาน
ค่ะ ๆ
ว่า เขาเอามาพูดให้ฟังแบบนี้ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่า คือถ้อยคำทั้งหลายเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง
อืม
ทำไมเขาถึงต้องมาว่าหนูแบบนั้นด้วย ทั้งที่แบบหนูก็รู้สึกว่า หนูถอยให้เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หนูก็เลยคิดว่า หรือในความเป็นจริงแล้วอะ หนูควรจะต้องฟ้องเขากลับบ้าง
เหนื่อยเปล่าล่ะ
อือฮึ
คือ คือต้องถามหนูก่อน <chuckles> ทำมาหากินด้วย แล้วยังต้องแบบคอยเออ
หนูมีเวลามากพอไหม <chuckles> กับการขึ้นศาลแต่ละครั้งแล้วก็ต้องรอไป่
ใช
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่รู้นะ
ใช่
เพราะว่าถ้าหนูจะถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่าแบบเออกรณีแบบนี้หรือตอนเนี้ยสถานการณ์นี้หนูควรทำยังไง
อืม
อือฮึ
พี่ว่าก็ต้องแล้วแต่คน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของถูกผิดแล้วแหละ ใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้พี่อ้อยบอกเหนื่อยปะล่ะหรือมีเวลามากพอไหมล่ะหรืออะไรเงี้ย
อืม
ถ้าสมมติหนูถามพี่สมมติถ้าเป็นเป็นคนแบบพี่ พี่จบไปนานแล้ว
อืม
พี่ไม่ไปไล่ดู Facebook อะไรเขาด้วยว่าเขาจะว่าเราว่ายังไง หรืออะไรด้วยซ้ำไปเนี่ยใช่ไหมคะ
อืม อืม
เพราะว่าเราควรจะมีเวลาที่ดีๆ และมีคุณภาพสำหรับการเลี้ยงลูกเราหรือดูแลพ่อแม่เรามากกว่า
ค่ะ
งั้นถามว่าถ้าวันนี้มันมีใครสักคนหนึ่งมาว่าเราว่าแบบนู้นแบบนี้ต่างๆ วันนี้ในสังคมโซเชียลบ้านเราก็ต้องยอมรับความจริงเนอะว่ามันมีการนินทาว่าร้ายกันอะไรอย่างนี้แบบเต็มไปหมดเลย
อืม
ซึ่งเอาจริงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องจริงหรือไม่จริง
อือฮึ
แต่คนดีๆเขาก็จะไม่ไปใส่ใจ
อืม
ในเวลาที่มีใครมาว่าใครเพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันก็เลยต้องถามกลับว่าเออเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันเสียหายกับเราขนาดไหน
ค่ะ
บางคนอาจจะอยู่ในสถานภาพที่จำเป็นต้องตอบโต้หรือฟ้องกลับหรือลง
อืม
อืม
แก้ข่าวหรืออะไร เพราะว่ามันมีความกระทบกระเทือนถึงหน้าที่การงานชื่อเสียงหรือใดๆ แต่ถ้าเป็นบางคนที่รู้สึกว่าแบบเออมันก็แค่นี้ก็ปล่อยให้พูดไป ก็หวังว่าเดี๋ยวเหนื่อยก็จะหยุดไปเอง
อืม
หรือในที่สุดแล้วความจริงก็เป็นความจริงวันยังค่ำอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีตอบโต้ในการลงตอบบ้างอะไรบ้างก็จะแล้วแต่ แต่ว่าสำหรับพี่พี่จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์กับชีวิตเราเนาะ
ค่ะ
ชีวิตคนที่มีชีวิตที่ดี ไม่มีวันจะไปนั่งคอยขุดคุยคนอื่นเอาขึ้นมาด่าค่ะจริงๆเสียเวลามีความสุขของตัวเองไปทำไมอ่ะมันไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นแต่พี่ก็เข้าใจอีกเช่นกันว่าพี่แต่แบบเอารูปหนูกับรูปลูกไปวันนี้ต่อให้ไม่ได้ฟ้องกันอย่างที่หนูจะต้องขึ้นไปแบบว่าเหมือนที่หนูทำมาตลอด กฎหมาย พี ดี พี เอ ก็มีเพราะนี่คือการปกป้องสิทธิ์ของลูก หนูมีเพื่อนเป็นทนายหนูถามได้เลยอย่างเงี้ยทำอะไรได้บ้าง หรือแม้กระทั่งการไม่โพสต์ว่าอยากรู้ความจริงถามสิคะ เออก็ได้หนูการฟ้องไปฟ้องมาเหนื่อยเนาะรู้สึกเครียดอะทำงานที่เราทำอยู่ทุกวันเนี้ยพี่ว่างานทุกคนมีความเครียดอยู่แล้ว เอาเวลามาเครียดตรงนี้ดูแลเด็กคนหนึ่งที่เติบโตอย่างดีที่สุดน่าจะดีกว่าการที่ต้องไปนั่งส่องโซเชียลจะเป็นบ้านเขาจะเป็นผู้ชายคนนั้นจะเป็นผู้หญิงของเขากดปุ่มบล็อกง่ายนิดเดียว
แล้ววันนี้ถ้าเกิดเรากำลังคิดอยากจะปกป้องเด็กคนหนึ่งให้เขาเติบโตมาอย่างแข็งแรงและมีความสุขอะค่ะ ในที่สุดแล้วหนูต้องเข้าใจอันหนึ่งนะว่าเราป้องกันลูกทุกอย่างไม่ได้ แต่วิธีการเลี้ยงดูให้ให้ดีที่สุดก็คือให้เขาแข็งแรงที่สุด บางทีพอถึงวันหนึ่งหนูอาจจะต้องคุยกับเขาด้วยความจริง และฝึกให้ลูกรู้จักยอมรับความจริงก็ได้
และนี่คือหนึ่งชีวิตในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆด้วยนะคะคลิกคาเฟ่ค่ะสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับสิบสาม ใกล้ บี ที เอส พร้อมพงษ์บรรยากาศดีๆแวะมาได้นะคะ